คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศบุกกกตนครพนมแจ้งความนายกรัฐมนตรีหาเสียงผิดกฎหมายสัญญาว่าจะให้หลอกลวงประชาชนให้ลงคะแนนเลือกผู้สมัครพรรคเพื่อไทย
ก็ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมวลชนทุกท่านเลยครับตรงนี้ไม่มีไมค์ก็ต้องขอเสียงดังๆหน่อย ทีแรกจะจัดปราศัยที่หน้ากกตนี่แหละ เพราะเรื่องนี้ ท่านฝ่ายวิชาการ ไอ้ผมฝ่าย ระรานก็ว่าได้ คือตามที่จริงแล้วเรื่องนี้นะครับ กกตในฐานะที่มีพนักงานสอบสวนฝ่ายสอบสวนเนี่ย ก็น่าจะดำเนินการก่อนที่เราจะ มาแจ้งความด้วยซ้ำไป นะครับการที่นายกรัฐมนตรีมาในสถานะหนึ่งคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสถานะหนึ่งคือเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขามาในฐานะหัวหน้าพรรคตามที่จริงเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็มาพูดมันเข้าข่ายผิดกฎหมาย อย่างที่เรียนเมื่อวานนะครับกฎหมายมันจะใช้ผิดใช้ถูกก็บางทีก็ มันมีอิทธิฤทธิ์ พูดได้ยังไงว่ามาทุกครั้งคนที่จนจะรวยยาเสพติดจะหมดไป นี่เหมือนจะเป็นการพูดหว่านล้อม เพื่อให้ประชาชนหลงไหล เลือกผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยอย่างไรอย่างนั้น นะครับข้อหานี้หนักหนาสาหัสสากันเป็นอย่างยิ่ง ผมอยากจะให้กกตและก็ทุกฝ่ายเนี่ยค้นหาความจริงออกมาให้ได้ นะครับเป็นเรื่องร้ายแรง ประชาชนที่เกณฑ์กันมาได้ข่าวว่ารถคันละพันห้า ที่มาก็คนละสามร้อยเท็จจริงอย่างไรเป็นหน้าที่ของกกต ที่จะลงไปสอบสวนกระบวนความ นะครับนายแพทย์ประสงค์บุญพงษ์ป้ายก็ไม่มีรถแห่ก็มีน้อยกว่าคนอื่น การที่เขายกทัพนายกรัฐมนตรีขี่ช้างสารมาอย่างนั้นเนี่ย มันก็เป็นการ เอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับถ้าพูดกันแล้วเนี่ย เอาเปรียบคู่ต่อสู้ที่มานี่ก็ไม่ทราบว่ายานพาหนะตำรวจอารักขาต่างๆเนี่ย มันเป็นงบราชการหรือไม่หรือว่างบส่วนตัว นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับช่วยกันบี้ติดเรื่องนี้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ นะครับเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอีกรอบ นะครับ ค่อยถ่ายทอดกันอีกรอบ
ประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาปราศัยหาเสียงบนเวทีวันนั้นสามแห่ง ที่พูดถึงว่าคนจนจะรวยมันหมายถึงอะไรครับ
ก็คนจนจะรวยนี่ผมว่าพูดตามภาษาเพ้อเจ้อของนายกรัฐมนตรีอ่ะ
ลึกๆแล้ว
พูดเพ้อไปเรื่อยนะตามที่จริงเรื่องนี้ให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาแข่งขันกันเอง ระดับชาตินี่ต้องอยู่ระดับชาติเพราะท้องถิ่นเขามีงบประมาณจำกัดมีกฎหมายเป็นเฉพาะของเขาเนี่ย เราจะมาปลุกระดมโหมโรงว่าเลือกเพื่อไทยเลือกผู้สมัครเพื่อไทยแล้วรวยยาเสพติดหมดไปเนี่ยมันเป็นการโฆษณาเกินเหตุโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเสี่ยงต่อการยุบพรรคด้วยนะผมว่านี่ ไม่ใช่ตัดสิทธิทางการเมืองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่มาก ดังนั้นเนี่ยผมแปลกใจเหลือเกินว่าทำไมมีแต่คุณหมอสงฆ์เนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อน คนอื่นทำไมผู้สมัครตั้งแปดท่าน นี่แหละครับนี่ตั้งข้อสังเกต และก็ที่สื่อบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ กระแสความดีไม่มีความหมายกระสุนเท่านั้น ที่จะเข้าสู่ชัยชนะ เรื่องกระสุนนี่ก็เป็นหน้าที่ของกกตและเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนทุกท่าน โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่าได้นำกระสุนไปจ่าย เก็บใส่กระเป๋าไว้ หักหลัง นะครับนี่นี่สำคัญการเลือกตั้งนครพนมครั้งนี้ได้ข่าวว่าตั้งไว้เป็นร้อย แพ้ชนะไม่ใช่อยู่ที่คุณงามความดีไม่ใช่อยู่ที่ผลงาน แต่อยู่ที่ใครสามารถแจกจ่ายกระสุนให้ถึงเป้า ได้มากกว่ากัน ผมมานี่ก็เห็นใจท่านนายแพทย์ประสงค์เป็นสสมาสิบสี่สมัยเป็นรัฐมนตรีมาสี่ครั้งผลงานอย่างมากมาย แต่ว่า ถ้ามันมีกระแสแห่งเงินตรา สะพัดเช่นนี้เนี่ยความดีมันอาจจะถูก บดหายบดขยี้จนไม่มีความหมาย จึงต้องมาร้องกกตว่าต้องตัดขา คนที่ใช้ฤทธิ์เดช เพื่อให้มันสมเหตุสมผลให้ทุกคนเนี่ย มีความเป็นเท่าเทียมกัน นะครับขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ
ครับแล้วประเด็น มาปราศัยหาเสียงว่าเลือกเบอร์แปดอนุชิตหงสาดีเนี่ย ยาเสพติดจะหมดไปมันจะหมดไปจริงหรือไม่อะไรยังไงครับ
จะหมดจริงได้ยังไงล่ะครับการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไปแย่งแป้งมาจากลุงป้อมอ่ะ เมื่อเอาแป้งมาอยู่ในรัฐบาลและยกหน้าที่กระทรวงเกษตรให้นี่ อ่ามันก็บานนะสิ มันมันต้องดูคนใกล้ชิดด้วยและได้ข่าวว่าคนใกล้ชิดของนายกนี่ ยืนใกล้ๆนายกวันนั้นมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดด้วย ไม่ทราบเป็นใคร รายชื่อก็อยู่ที่ฝ่ายความมั่นคงอยู่ที่ตำรวจทหารแล้วเกี่ยวพันยาเสพติดสองท่านด้วยกันยืนใกล้ๆนายก คนที่เกี่ยวข้องกับการลงสมัครในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นท่านนายกต้องกวาดบ้านตัวเองซะก่อน ไม่ใช่มาพูดวิงวอนแบบโน้มน้าวให้ประชาชนหลงไหลจนไปลงคะแนน นะครับท่านเอาเปรียบคนอื่นมากแล้วตอนนี้ชายแดนปากใต้เนี่ยฆ่ากันตายตำรวจสองพ่อลูกนี่ ท่านนายกก็มัวแต่หาเสียงตามที่จริงเรื่องนี้นายกไม่ต้องมาเกี่ยวหรอกไปดูการบริหารประเทศเรื่องสำคัญจะดีกว่า ครับขอบคุณนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาร้องเรียนในสองประเด็นเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทางกกตรับเรื่องแล้วทางกกตไม่ดำเนินการสืบสวนสอบสวนนี่จะเป็นยังไงครับ
ผมคาดว่าอย่าหาว่าข่มขู่เลย ถ้าเป็นอย่างนี้จะต้องมีการเชือดไก่ให้ลิงดูบ้าง ทำยังไงรณรงค์ถอดถอนดิ นะครับเรื่องนี้ผมคิดคนเดียวนะนะไม่เกี่ยวกับคุณพ่อเบอร์สามนะ ในเมื่อกกตเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่อย่างสุจริตเที่ยงธรรมเนี่ยและใช้ภาษีประชาชนเนี่ย สมควรจะมีกกตอยู่หรือไม่ สมควรจะแต่งตั้งชุดใหม่หรือไม่ตามที่จริงเราไม่ต้องมาแจ้งความหรอกเรื่องนี้กกตต้องขึ้นบอร์ดไปเลย ว่าสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย นะครับ
จากนี้จอมพลปฏิวัติจะรณรงค์เรื่องอะไรเป็นหลักในช่วงเลือกตั้งอบจ
รณรงค์นี่ ตั้งใจมาจากปากใต้เลย ทุบเพื่อซื้อเสียงให้เดี้ยงไปเลย บอกพี่น้องประชาชนถ้าจำเป็นต้องรับเงินเอามาแต่ไม่ต้องกา เราต้องปลุกให้เกิดเป็นกระแสต่อต้านอย่างรุนแรง ให้เขาเกลียดชังคนซื้อเสียงเกลียดชังคนโกงแต่ถ้าตราบใดเรายัง โอ้ยยังนับถือคนโกงเป็นเทวดาเนี่ย อนาคตของประเทศไทยคงน่าอนาถเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้ต้องปลูกฝังประชาชนนี่คือความตั้งใจเตรียมรถรณรงค์ไว้แล้วทำป้ายไว้แล้วจะได้ผลแค่ไหนก็อยู่ที่สื่อมวลชนทั้งหลาย จะช่วยกันแพร่กระจาย อย่าไหว้คนโกง แค่นั้นแหละครับ
หลังวันที่สิบเก้าหลังจากทักษิณมาปราศัยวันที่สิบแปดจะปล่อยรถแห่คิกออฟนี่ประมาณกี่คันครับรถ
ประมาณสามสิบคันถึงห้าสิบคัน
มุ่งเน้นเรื่องอะไรเป็นหลัก
มุ่งเน้นเรื่องต่อต้านการซื้อเสียงการเมืองสีเทา นะครับเน้นตรงนี้ถ้าไม่เน้นตรงนี้ แม้จะมีคุณภาพดีแม้จะมีผลงานก็ไม่สามารถต่อต้านเงินตราได้ นี่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทย ถ้าตราบใดเงินไม่มากาไม่เป็นเนี่ย ประเทศนี่ก็จะยากเห็นแน่ครับ
นายพล
ท่านมีอะไรครับ
นายพลมาครั้งนี้มาด้วยใจมาด้วยตัวเอง
มาด้วยหัวใจแล้วครับผมไปทางนั้นนะเห็นว่ามันต่อสู้กันอย่างรุนแรง เหตุที่เจาะจงมาที่นี่ก็เพราะว่าทั้งนายใหญ่ทั้งนายน้อย มาที่นครพนม ทำไมเขาต้องมาขย่มทั้งพ่อทั้งลูกก็หมายความว่ามันต้องมีวาระซ่อนเร้นอย่างแน่นอน ทั้งที่ภูมิใจไทยไม่ได้ประกาศส่งผู้สมัครแต่เขาบอกว่าจะมาตัดตอนถอนโคนภูมิใจไทย ก็คอยดูกันแล้วกันว่าใครดีใครอยู่ ก็อยากจะมาวิงวอนพี่น้องประชาชนช้างสารมันชนกันแหลกลานแต่ถ้าพี่น้องประชาชนยึดหลักการ เอาคนดีคนที่มีผลงาน นครพนมคงจะไม่ล่มจม
ปักหลักที่นครพนมจนจะเลือกตั้งเสร็จ
จนกว่าจะเลือกตั้งจนกว่าจะหัวขาด อย่างนั้นนะ
วันนี้
อยากจะฝากถึงนายกอุ๊งอิ๊งยังไงบ้างครับ
ว่าถึงนายกองค์อิงเนี่ยนะท่านนายกเนี่ยนะครับก็เป็นเศรษฐีมีสตังค์แล้ว ก็ควรที่จะ ตั้งใจตั้งจิตคิดดีต่อประเทศชาติประชาชนอย่ามาเล่นกลอย่างนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่มาแห่หาเสียงอยู่จังหวัดเดียวไปสามอำเภอแล้วทำไมเจาะจงไปที่ อำเภอศรีสงคราม ทักษิณมาก็ไปที่นั่นอีก จะมาล้างผลาญก็ยังไง ล้างผลาญและสิ่งที่ล้างผลาญไปนี่มั่นใจแค่ไหนว่าสิ่งที่ตัวเองเอามาเนี่ยเป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่เลอเลิศล้ำค่า เพราะนี่มันการเมืองน้ำเน่าเลยครับท่านนายกยิ่งต้องออกจากกระแสการเมืองน้ำเน่า และท่านจะเป็นนายกนารีขี่ม้าขาวจริงๆ
ทำไมท่านนายพลถึงไม่ปฏิบัติการก่อนที่ทักษิณจะมาครับ
ผมเนี่ย โน่นก่อนวิ่งมาด้วยซ้ำไป ผมเตรียมรถไปสิบคันจ้างรถไปแล้ว ตั้งแต่วันที่เก้านู่น จ้างรถเรียบร้อยสิบคันแต่งเพลงเรียบร้อยแต่งเพลงต่อต้านทักษิณนี่ต่อต้านการซื้อเสียงนี่ พอถึงเวลารถไม่มาพอรถไม่มาผมวิ่งไปจังหวัดนู่น หนองบัวลำพู ได้รถอีกพอรู้ว่ามารถทักษิณคงไม่มา แต่ได้มาเจอคุณพ่อเบอร์สามนี่บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ <laughs> ก็ก็สมใจนึกอะคนนี้นี่นะครับ
วันที่สิบแปด
สิบแปด
พ่อใหญ่ทักษิณจะมา
จะมา
เราจะ แห่วันนั้นหรือว่าแห่
วันนั้นเลยก็ยาวไปเลย
ที่ก๊อฟเลยนะ
ครับไม่ใช่เฉพาะกิจ ต้องเอาไว้สุดชีวิตเลย ครับพ่อทักษิณบอกว่าจะมาเลี้ยงหลาน ไหนท่านไม่เลี้ยงล่ะ อ่าแล้วผมมาด่ามาถอนหอกคุณทำไมอ่ะ ถ้าดูนี่ผมหน้าทางมันกล้าวแต่ถ้าคนดีผมไม่กล้าวนะ แต่นี่มาคนอย่างนี้ผมไม่สามารถนับถือได้ไม่สามารถเรียกท่านนายกได้อะ นี่คือความไม่มีเสน่ห์ของผมไม่สามารถจะก้มหัวกับคนชั่วได้ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจอมพลปฏิวัตินะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยท่านนายประสงค์บุญวงศ์
อ้าวเจอที่บ้านเลย เจอที่ไหนมาก่อน
จังหวัดนครพนมครับ ชัดเจนนะครับ อะไรนะครับก็มาเรื่อง ร้องคัดค้าน ในการเลือกตั้งนายกองค์การจังหวัด
ครับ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 
นี่แหละผมว่า
นครพนม
ครับครับครับ
เป็นหยังกกตกฎหมายนี่
ยังอยู่ในไลฟ์นะครับ
แทบทุกระเบียบนิ้ว
เออ
อธิบายให้ลูกเพจได้เข้าใจนะครับว่า
แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ คือผมว่าท่านก็คือทั้งพระทั้งธรรม
มาเรื่องอะไร
ครับ
โหอยู่โรงแรมมันล่ะเอากินน้ำก็กินน้ำสาบานกัน มันจังสิยุติธรรมมันจังสิบ่กล้าจังน้อยๆมันก็ลดได้จัง
เออ ถ่ายรูปเลยบอได้ไหม จับภาพไปเนี่ย เออ จับภาพแน่จับภาพแน่ มากกกตที่บ่ได้มาอีกแล้วนี่ เออ
ปกติจอมพลอยู่ที่จังหวัดไหนครับโทษครับ
ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าพอนี่คนอีสานนี่นี่พอศรีสะเกษ ว่าวเล่าก็ได้แน่ ว่าวเล่าก็ได้แน่และสิ่งที่สำคัญเนี่ยสิ่งสำคัญ ผมกำลังจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติ จะไปยื่นจดทะเบียนหลังจากเลือกตั้งเสร็จสรรพเนี่ยครับพรรคปราบปรามโกงชาติ สำนักงานอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านของอดีตสสในอำเภอยาสิทธิ์ศรีสุวรรณ พรรคนี้เป็นนโยบายหลักคือเน้นเดินโกงปราบโกงอย่างเดียว ขุดคุยโครงการต่างๆที่สร้างร่างสร้างทิ้ง ประชาชนไม่เลือกไม่เป็นไร นี่คือเป้าหมายครับเพราะผมไปอยู่ภาคไหนไม่ได้
ผู้เกียรติบอกว่าเชิญท่านไปดูแลภาคใต้ของท่านนะสงบเหมือนภาคอีสานจะดีกว่าไหมเน้นมาครับ
ผมจะดูแลได้ยังไงล่ะครับขนาดประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมีม สี่สิบสี่ยังดูแลสงบไม่ได้อะ รองนายกนั่งอะผมเป็นรัฐมนตรีดิ อ่า อันนี้ที่ว่าเม้นมาเนี่ย คือพวกกวน <laughs> อ่าจะดูแลได้ยังไงภาคอีสานเนี่ยบ้านพ่อผมไง อ่าใครยึดสามารถใส่กลุ่มสสอีสานได้นะก็เป็นรัฐบาลตลอดกาลเพราะฉะนั้นอีสานนี่ผมไม่อยากให้ระบบทักษิณมันแผ่ขยายออกไปมากกว่านี้ นี่คือเป้าหมายที่มาภาคอีสาน ครับ
เลือกรองประธานการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมที่ท่านเห็นก็คือจอมพลปฏิวัตินะครับไปติดตามเพจทั้ง
ครับครับ
YouTube ได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
Music.